สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไอด้าก็ มานานะคะ พามานา นี่นะคะ ก็ เกือบประมาณ30ไร่นะคะ เนี่ยแปลงนี้เขียวปัดเลยอะ แต่แปลงนี้ยังน้อยๆอยู่ นี่นะคะ ก็ อันนี้แม่ กำลังผสมปุ๋ยนะคะ เตรียมที่จะเอาไปหว่านเนาะไอด้าก็สะพายปุ๋ยอยู่นะคะตอนนี้ นี่ เห็นไหม สะพายในถุงย่ามนี้นะ จะไปใส่ปุ๋ย ข้าวนะคะ โอเค แม่เตรียมหาบแล้ว เดี๋ยวลงไปก่อนเลย อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า ใส่ คลุมหน้าตาเนาะคลุมหมวกเอาหมวกคลุม <laughs> โอ้ยอะไรวะ ใส่หมวกคลุมหน้านะคะ นี่นะคะ แม่กำลังจะมา เสาร์อาทิตย์ ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ อยู่กับไร่กับสวนอยู่กับนา <laughs> ตามมานะคะเพื่อนๆ มองเห็นหรือเปล่า เดินอยู่บนคันนาเนาะมันก็ตกต่ำตกสูงนะคะ ปุ๋ยมันมาซึมมาที่ขาเนาะตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลย นี่นะแม่มาแล้ว หาบมาอยู่ข้างหลัง น้ำเต็มเลยนะคะ นี่ ก็จะมีอันที่แบบ ว้าวว้าวแหว่งแหว่งบ้างนะคะ เนี่ยแต่ว่ามาซ่อม น้องชายมาซ่อมพ่อมาซ่อมนะคะแล้วก็แม่ อุ้ย เดินค่อนข้างยากเลย แม่มาเลย ตอนแรกจะพาน้องใบโพมาด้วยนะคะ แต่กลัวว่าเขาจะแบบ โดดน้ำแล้วก็จะ เปื้อนนะคะ ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตอนที่แม่หว่านปุ๋ยแล้วกันเนาะ แม่ไปแล้วนะ แล้วก็ทิ้งปุ๋ยไว้ที่นี่ <laughs> นี่นะคะ นู่นรถจอดอยู่ทางนู้นนะคะ ข้างหน้า พ่ออยู่นู่น แม่เตรียมหว่านปุ๋ยแล้วนะคะ ปีที่แล้วนะไอด้า แม่นะคะ แล้วก็น้องเนี่ยมา ถอน หญ้าไอ้ เขาเรียกหญ้าหางกระรอก เนี่ย หญ้าเนี่ยค่ะ มันแบบว่า มันเป็นวัชพืชเนาะ แล้วมันทำให้ แบบมันจะโตเร็วมากเลย ว่าแล้วเราก็ถอนเลย เพราะว่ามันจะทำให้ รับ แย่งสารอาหารจาก ข้าวนะคะ ไปเนาะ นี่ แม่ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ ปิ้วปิ้ว คือเราไม่ได้จ้างคนนะคะ ก็คือ ทำกันเองเนาะ 3-4 คนเรานี่แหละ พ่อแม่ แล้วก็น้องชาย แล้วก็ไอด้านะคะ แต่ไอด้าไม่ค่อยได้ทำเต็มที่เนาะ แต่น้องชายเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาตรงนี้เยอะหน่อย นี่นะคะ ก็ บรรยากาศค่อนข้างโอเคนะคะ ค่อนข้างดี ที่นี่นะคะก็เป็น จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่ อำเภอศรีเทพนะคะ คือนาของไอด้าเนี่ย อยู่ที่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะคะ ก็มาซื้อไว้ตั้งแต่ ช่วงที่เวนคืนเขื่อนป่าสักนะคะ ก็มาซื้อไว้ประมาณ 30 ไร่ นี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจได้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ